ช็อกยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำเสียงวิหคประกาศออกจากวง แฟนๆแห่ให้กำลังใจยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำสาวน้อยลูกครึ่งญี่ปุ่นสุดฮอตที่ได้ประกาศออกจากวงหมอลำเสียงวิหคของหัวหน้าหนุ่มนกพงศกรหลังอยู่สังกัดมานานถึง สี่ ปีค่ะ โดยยูกิเพ็ญผกาได้โพสต์ข้อความระบุว่า สี่ ปีที่ผ่านมาหนูขอขอบคุณประสบการณ์และมิตรภาพดีๆ จากหมอลำเสียงวิหค ขอบคุณบอสทั้ง สาม คนที่ให้โอกาส ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆท่านที่คอยเคียงข้างเป็นกำลังใจและคอย support หนูมาโดยตลอดมาถึงวันนี้หนูคิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้วจริงๆ การทำงานบนความอึดอัดใจบางอย่างและปัญหาหลายๆอย่างที่หนูต้องเจอทำให้หนูไม่สามารถไปต่อได้ หนูเชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง หนูเองก็มีเหตุผลของหนูเช่นกัน จากวันนี้คงเหลือแต่ความทรงจำค่ะท่ามกลางคนในวงการหมอลำแล้วก็แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก เช่น always beside you my sis รักและเป็นกำลังใจให้เสมอ เป็นกำลังใจให้นะคะ คนเก่งของพี่ โอบกอดเสมอจ้า เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นต้นค่ะ